วันนี้ไต้หวันพบผู้ป่วยใหม่จากต่างประเทศ หก ราย ซึ่งเดินทางมาจาก Indonesia ฟิลิปปินส์ และแคเมรู นอกจากนี้พบผู้ติดเชื้อจากการระบาดคลัสเตอร์โรงพยาบาลเถาหยวน เพิ่ม สอง ราย หนึ่งในนั้นเป็นชายวัย เก้าสิบ ปี เป็นผู้ป่วยที่เคยได้รับการดูแลจากพยาบาลในโรงพยาบาล และผู้ติดเชื้ออีกรายคือลูกสาวของคุณตาท่านนี้ ทางนี้ศูนย์บัญชาการได้ประกาศมาตรการใหม่เพื่อรับมือกับโรคโควิด สิบเก้า ที่แพร่กระจายเป็นวงกว้างในครั้งนี้
从一月十六号到一月十九日，由绿区出院的病人，在健保卡，我们自我们要注记为自主健康管理专案的对象。
นอกจากนี้หลังพบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มกรณีการระบาดจากโรงพยาบาลเถาหยวน เมื่อวานนี้มีรายงานเจ้าหน้าที่สอบสวนโรคสองรายจากกองอนามัยเถาหยวนมีไข้ ท้องเสีย สงสัยติดเชื้อโควิด สิบเก้า สำนักอนามัยเถาหยวนสั่งการฆ่าเชื้ออาคารออฟฟิศทันที สำนักอนามัยกล่าวว่าปัจจุบันเจ้าหน้าที่ทั้งสองมีผลตรวจเชื้อเป็นลบ ขอให้ทุกฝ่ายอย่าได้ตื่นตระหนกมากเกินไปสำหรับสถานการณ์การระบาดที่ทวีความรุนแรง ร้านสะดวกซื้อในเขตเถาหยวนต่างเข้มงวดมากขึ้น หลายร้านไม่ว่าจะเป็นเซเว่น ไฮไลฟ์ โอเคมาร์ท สาขาเถาหยวนต่างประกาศหยุดให้บริการพื้นที่รับประทานอาหาร ส่วน Family Mart ยังคงเปิดให้บริการพื้นที่ทานอาหารในร้าน แต่จะเพิ่มการฆ่าเชื้อ โดยฆ่าเชื้อ สอง ครั้งต่อกะ วันละ หก ครั้ง สำหรับห้างคอสโคสาขาหนานข่านและจงลี่ ลดพื้นที่นั่งเหลือเพียงครึ่งเดียว และเพิ่มการฆ่าเชื้อที่จับรถเข็นสินค้าเมื่อไม่นานมานี้ห้างสรรพสินค้าดอนดอนดองกิจากญี่ปุ่นได้มาเปิดสาขาที่ย่านชีเหมินติงในกรุงไทเป ห้างนี้จำหน่ายสินค้ามากมายตั้งแต่ของใช้ทั่วไป เวชสำอาง ไปจนถึงอาหารสดและอาหารปรุงสุก และให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้มีประชาชนมากมายมาเข้าแถวรอซื้อสินค้าญี่ปุ่น ตั้งแต่เช้าจรดค่ำ แต่ช่วงไม่กี่วันมานี้ สถานการณ์การระบาดในไต้หวันมีความรุนแรงขึ้น หลายฝ่ายกังวลว่าการรวมตัวของฝูงชนครั้งนี้อาจเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดกองอนามัยกรุงไทเปจึงกำหนดให้ห้างดองกิจำกัดจำนวนคนที่อยู่ในห้างจากเดิมรองรับคนได้ สามร้อยห้าสิบ คน ให้ลดเหลือ สองร้อยห้าสิบ คน และเพิ่มการฆ่าเชื้อป้องกันโรค ผู้ประกอบการให้ความร่วมมือเต็มที่ ปัจจุบันจำกัดคนเข้าแถว สองร้อย คน และให้เข้าห้างได้ครั้งละ ยี่สิบ คน เฉินสือจง ผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันแนะนำประชาชน ร้านเพิ่งเปิดใหม่จะไม่ปิดในเร็ววัน หากเห็นคนต่อแถวยาวให้ไปวันอื่นก็ได้แบคทีเรียทรงกลมสีสดที่กำลังขยับขนบนผิวต่อเนื่อง ไวรัสสายพันธุ์ที่น่ากลัวนี้คือโฉมหน้าจำลองของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดไปทั่วโลก ทำให้มีผู้ติดเชื้อทั่วโลกมากกว่า เก้าสิบหก ล้านคน ซึ่งห้องปฏิบัติการออกแบบออสเตรเลียได้อาศัยข้อมูลจากกล้องจุลทรรศน์ ข้อมูลสแกนที่เกี่ยวข้อง และใช้เทคโนโลยีสามมิติจำลองขึ้นโรคระบาดครั้งนี้ทำให้ประเทศญี่ปุ่นต้องประกาศภาวะฉุกเฉิน แต่ก็ยังไม่สามารถหยุดการแพร่ระบาดได้ ณ วันที่ ยี่สิบ มกราคม เตียงผู้ป่วยในพื้นที่ต่างๆของญี่ปุ่น มีผู้ป่วยใช้ไปแล้วเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พบกับภาวะขาดแคลนทางการแพทย์ ผู้ป่วยหนักสะสม หนึ่งพันสิบสี่ ราย จากสถิติของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์สหรัฐซึ่งมีการระบาดรุนแรงที่สุด มีจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศสะสม ยี่สิบสี่ล้านห้าแสนคน มีผู้เสียชีวิตเกิน สี่แสนคน ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรค ซี ดี ซี ของสหรัฐคาดการณ์ตามสถิติจำนวนการติดเชื้อและการเสียชีวิตที่เพิ่มขึ้น จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ จะมีผู้เสียชีวิตมากสุด ห้าแสนแปดพัน ราย ตามสถิติขององค์การอนามัยโลก ปัจจุบันมีประเทศอย่างน้อย หกสิบ ประเทศ มีการแพร่ระบาดของไวรัสสายพันธุ์อังกฤษ รวมถึงประเทศสหรัฐ รัสเซีย บราซิล และอินเดีย ต่างพบผู้ติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์อังกฤษ ทั้งนี้สหรัฐพบผู้ติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์อังกฤษ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ราย กระจายตัวตาม ยี่สิบ รัฐ เมื่อวานนี้สถานีตรวจวัดสภาพอากาศ ยี่สิบสอง แห่งทั่วไต้หวัน ต่างวัดสภาพอากาศได้ที่ระดับอันตรายสีแดง เมืองหยุนหลิน เจียยี่ ไถหนาน เกาสง ผิงตง ที่ตั้งอยู่ในแนวใต้ลม มลพิษกระจายตัวได้ไม่ดี สภาพอากาศแตะสัญญาณเตือนสีแดง จนถึงวันนี้สถานีตรวจวัดสภาพอากาศที่ไถหนาน ยังคงอยู่ที่ระดับสีแดง
那南部地形就容易污染物累积，那尤其是现在最近又有南风的云气又带上来，就是湿气会多，就会这几天的台南的形态就是有一些雾加霾的一些情形。
ตั้งแต่เมื่อวานนี้สภาพอากาศเกือบทั้งหมดในฝั่งตะวันตกต่างวัดได้ในระดับสีเหลือง การกระจายตัวของมลภาวะครั้งนี้ค่อนข้างแย่ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ขอให้ระมัดระวังมลพิษทางอากาศ สภาพอากาศแสดงสัญญาณเตือนสีแดง ทบวงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไต้หวันเตือนประชาชนในพื้นที่หยุนหลิน เจียอี้ ไถหนาน เกาสง ลดกิจกรรมกลางแจ้ง และสวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกไปข้างนอก